คลิปนี้มาชมกันใกล้ๆครับผม มาอยู่ใกล้ๆเจ้า xcmg ครับ เจ้าฟันแหลมปีกคมครับผมเนาะ กับงานโคกหนองนาของพวกเราครับ ช่วงเย็นๆครับผมเนาะ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกครับวันนี้บรรยากาศเย็นแล้ว ให้มาดูการทำงานของรถพวกเราไป ดูครับพอเลี้ยวเราจะวางแผนยังไงฮะ เดินเกมยังไงเนี่ย ขึ้นอยู่คนขับทักษะคนขับครับเราจะวางแผนยังไงครับ เดินงานยังไงถึงจะจบครับผม เดินงานยังไงถึงจะทำงานแล้วคล่องทำงานสบายครับเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือน้องๆนักขับเลยครับ คลิปนี้ก็ให้ดูการทำงานของเจ้า xcmg ไปเพลินพลางครับต้องไปเพลินๆดูไปเรื่อยๆครับดูเพลินๆ คันใหญ่เลยครับฝีมือคนขับก็ถือว่าฝีมือดีครับ งานที่ออกมาได้เร็วอะเนาะ คันใหญ่ถ้าทำงานไม่เป็นก็งานไม่เดินเถอะทะหมดแต่เชื้อเพลิงครับนี่ฮะ อุปกรณ์เสริมของเราก็จะมีเรื่องของ ปีกครับมีอะไร กบหรือเปล่า เนี่ย อุปกรณ์ส่วนควบครับหรืออุปกรณ์เสริมที่เราทำเพิ่มขึ้นมาก็ เป็นปีกครับเนาะ ปีกที่ ติดไปกับ ปุ้งกีขนาดใหญ่เนาะ ปีกใหญ่ไม่พอมีปุ้งกีมี ปุ้งกีใหญ่ไม่พอมีปีกที่ใหญ่ครับแล้วก็แหลมคมครับ แล้วก็เราก็ใช้ฟันเจ้าปีศาจครับเนาะ ก็เรียกว่าฟันปีศาจครับนี่ฮะ เพื่อที่จะทะลุทะลวง เรื่องของ การเจาะดินครับ และการเจาะลงไปในเนื้อดินครับ โอ้โห นี่ขนาดฟันแหลมนะครับเนี่ย ฟันแหลมแรงดียังเอาแทบไม่เข้าครับ โอ้โห เจาะแทบไม่เข้าเลยครับ เสียงปั๊มดังปี๊ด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 นะครับ นี่ขนาดรถใหม่นะครับ รถใหม่ไม่พอฟันแหลมอีกต่างหาก ยังทำงานยากเลยครับ ถ้ารถคัน 120 104 มาเนี่ยเอาไม่ขึ้นนะฮะ เจาะไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ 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 เจาะดินแข็งดินดานดินหนืดนี่ต้องยกให้เจ้า XCMG ฮะ รถใหม่ยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงครับ เจ้า XCMG กับงานโคกหนองนาครับวันนี้ มาดูการทำงานช่วงเย็นๆ ก่อนเลิกงานครับเราครับ น่าจะทอยดินก่อนนะฮะเย็นแล้ว ทอยดินกองนี้ครับที่ตัก ขึ้นมาไว้แล้วก็ทอยออกด้านนอกให้ไกลที่สุดครับผมเนาะ โยนเข้าไป เพราะดินชั้น2ชั้น3ยังเหลือเยอะฮะ แต่เรื่องทอยดินไม่ต้องห่วงเลยครับเนาะ ทั้งเพาะติดไปเพราะปีกติดไปพร้อม ตักที่ใหญ่นะที่ทรงพลังครับมีปีกติดไปด้วยครับ ได้เนื้อดินมหาศาลครับ โอ้โห ครั้งละ2 คิวสบายๆครับ เลยหิ้วแบบไม่รู้สึกรู้สาเลยครับ เหมือนกับไม่ได้ใช้พละกำลังอะไรเลยครับง่ายๆเลยฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห ว้า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับผมเนาะ พิกัดที่บ้านโคกสูงครับ ตำบลศรีภูมิ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดล ปี 65 ฮะ แปลงที่ 2 ของพวกเราครับผมเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับ ออกมาสวยแน่นอนฮะ แปลงนี้ถูกใจเจ้าของแปลงแน่นอน เพราะว่าบรรจงทำอย่างสวยงามครับ เราจะบรรจงทำทุกๆ แปลงของพัฒนาชุมชน แล้วก็ทุกๆ งานที่เราได้รับครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ